ภาพนาทีการยื้อชีวิตผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนของบุรุษพยาบาลหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับเวลาและสภาพการจราจรหรือความพยายามของฟรังโกนักชีววิทยาชาวอิตาลีที่ต้องต่อสู้กับการรุกรานของแมลงปีกแข็งรอบกรุงโรม ไม่เพียงถ่ายทอดให้เห็นชีวิตของคนเล็กคนน้อยที่ซ่อนตัวอยู่สองข้างทางถนนสายหลักในเมืองหลวงของอิตาลีแต่จุดเด่นอยู่ที่การร้อยเรียงเรื่องจริงให้น่าติดตามทำให้ Sacro GRA ผลงานของจีอันฟรังโกโรซีกลายเป็นสารคดีเรื่องแรกที่ชนะรางวัลสิงโต ทองคำ
10e Mostra de Venise.
บนเวทีภาพยนตร์เมืองเวนิสครั้ง
C'est une première.
ล่าสุด
Sacro Gras de Gianfranco Rosi a été récompensé ce samedi soir.
นับเป็นความ สำเร็จครั้งใหญ่ของวงการภาพยนตร์สารคดีในปีนี้
Très ému, le réalisateur italien a remercié Bernardo Bertolucci, le président du jury, pour avoir eu le courage de primer un documentaire.
ซึ่งเริ่มมีนัก สร้างหนังหันมาผลิตผลงานสารคดีสะท้อนสังคม บอกเล่าถึงชีวิตผู้คนรอบข้างมากขึ้น และหลายเรื่องก็
Sacro Gras
ส่งผลกระทบ
fut le plus applaudi des trois longs métrages italiens en compétition lors de la projection.
เกิดเป็นประเด็น ทางสังคม
แล้วคนหนังทุกคนจะต้องสร้างจากแรงบันดาลใจ ตอนนี้ผู้กำกับแต่ละคนต้องมีแรงบันดาลใจคนละแบบฮะบางคนก็อยาก จะพูดเรื่องอะไร อยากจะพูดสาระแล้วเป็นรูปแบบในภาพยนตร์สารคดีก็เป็นไปได้ครับ
คือสื่อมวลชนเองอาจจะตอบสนองข้อจริงได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นเวลาสั้นๆ แต่การไม่ได้ดูในหนังแล้วมันดูมันได้เห็นหลายประเด็นหลายมุมหลายมิติ แล้วมันมีความยาวในการนำเสนอสักชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยนะมันทำให้เห็น มิติที่ลึกขึ้น
ความสำเร็จของ By the River หรือสายน้ำติดเชื้อ หนังสารคดีว่าด้วยชีวิตของชาวบ้านคลิตี้ ที่ต้องทนอยู่กับสารตะกั่วที่ปนเปื้อนในแม่น้ำ ชนะรางวัล Special Mention จากเทศกาลภาพยนตร์โลคาโน ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของนนทวัฒน์นำเบญจพล นักทำหนังสารคดี ซึ่งปัจจุบันในไทยก็มีการหันมาสร้างหนังสารคดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยของผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเป็นเอกรัตนเรือง ที่หยิบการเมืองมาพูดบนแผ่นฟิล์ม หรือฟ้าต่ำแผ่นดินสูง ซึ่งทั้งสองเรื่องก็เก็บรายได้เป็นที่น่าพอใจ แม้มีอุปสรรคเรื่องรอบฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งนนทวัฒน์มองว่านอกเหนือจากการที่สารคดีสามารถสะท้อนแง่มุมทางสังคมได้อย่างมีพลังแล้ว เรื่องงบประมาณในการสร้างที่ไม่มากนัก ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักทำหนังหลายคนหันมาสนใจภาพยนตร์แนวนี้
พอเราทำเป็นสารคดีเนี่ยเราสามารถที่จะ ถ่ายทอด สิ่งที่เราอยากจะพูดได้มากกว่า fiction เพราะว่า fiction เนี่ยมันต้องใช้ทุนเยอะเหมือนกันสมมติเราเอานักแสดงมาเล่นคนนึงอย่างเงี้ยแล้วเราต้องกำกับเขาแล้วกำกับเขาอีกในขณะที่ทุนเราน้อยเราก็เกรงใจอะไรเงี้ยฮะแต่พอเป็นสารคดีเนี่ยพอเราไปเลือกประเด็นที่มันน่าสนใจเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มันน่าสนใจเนี่ยบางที มันก็ได้ภาพที่มันสมจริงโดยที่ไม่ต้องกำกับหลาย take พอผลลัพธ์ที่มันได้ออกมาแล้วมันก็ ในขณะที่ ทำน้อยเท่ากันในสารคดีอาจจะได้พลังที่มันมากกว่า
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามีภาพยนตร์สารคดีจำนวนไม่น้อยที่ถูกสร้างขึ้น และส่งผลไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Bowling for Columbine ที่วิพากษ์วิจารณ์กฎหมายการพกอาวุธปืนในสหรัฐ หรือ Inside Job สารคดีตีแผ่วิกฤตการเงินโลก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดการตื่นตัวเรื่องเศรษฐกิจในอเมริกา และนำไปสู่เหตุการณ์ Occupy Wall Street หรือ Saving Face สารคดีรางวัลออสการ์ปี 2012 ซึ่งนำเสนอชีวิตของหญิงสาวปากีสถาน
तो उसने एक सेकंड नहीं लगाया, एक सेकंड में मेरी
ซึ่งตกเป็นเหยื่อ การสาดน้ำกรด และนำไปสู่การรณรงค์ยุติความ
करती हूँ
รุนแรงในสตรี
कि मेरी जो ख्वाहिश थी वो पूरी।
การได้รับการยอมรับมากขึ้นทั้ง จากผู้ชมในโรงภาพยนตร์และ
C'est un documentaire italien qui revient le Lion d'or de la 70e Mostra de Venise.
เวทีประกวดก็ทำให้มีนักทำหนังรุ่นใหม่สนใจเส้นทางสาย นี้
Le Lion d'argent du meilleur réalisateur a été décerné au Grec Alexandros Avranas pour Miss Violence, un film choc.
หากอีกสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง คือ การใช้หนังเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง สังคม